กรณีของ ท่านดรทักษิณชินวัตร ไปพบท่านนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศมาเลเซียอัมวาอิบราฮิม ที่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบ แต่ที่ผมทราบคือในฝั่งอันดามัน สิ่งที่ผมต้องการอยากจะอยากจะรู้และอยากจะทราบก็คือว่าดรทักษิณชินวัตรไปพบนั้น ไป ในเขตของประเทศมาเลเซีย หรือนายกมาเลเซียมาในเขตประเทศไทย นั่นก็คือถ้านายกมาเลเซียเข้ามาประเทศไทย โดยไม่ได้ขออนุญาตก็คือผิดกฎหมายขณะเดียวกันถ้านายกทักษิณชินวัตรออกนอกประเทศไปในเขตทะเล อันดามันของเขตมาเลเซียก็คือขัดต่อคำสั่งของศาลอาญา ถ้านายกทักษิณชินวัตรออกนอกประเทศไปในเขตทะเล อันดามันของเขตมาเลเซียก็คือขัดต่อคำสั่งของศาลอาญา